มาต่อ อี พี สามนะคะ สิบสาม พาหุงสหัสสามะ พินิมามิตาสาวุ ทันตังคีเมขลังอุทิตโขรสันเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรกามะ พิยูชิตาสัพพรติงโคลัมปนาลาภ วากมะขมะทัทยะขังขันตีสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวลังออิมัตตภูตังทาวคิจักกามาสนีวาสุธารุณตังเมตัมพุเสกาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขะขมาหิหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทธิพิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกตวากันถามุทาลังอีวะคัพพินิยา จินยายาทุตตถาวาจานังชนกายามัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชุติวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามาติสัจจากวาทะเกตุงวาทาพิโยปิตามะนังอาติอันทภูตังปัญญาปทีปาชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปานันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะชมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิภุชเคนะสุทัต ถาหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธิวิธินาชุติวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคทายโยวาจโนทินาทิเนสาระเตมัตตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจ จุปัฏฐวานิโมขังสุทังอธิคเมยะนะโสสะปัญโย มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโต สัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหนตุเตชยมังคะลัง ชยันโต โพธิยา มูเลสักยานังนันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยันสุชยมังคะเล อปาราชิตปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตตโตมา ปโมทติสุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิติตัง สุโขสุขโน สุมุหุตโตจะสุยิฏฐัง พะระหะมะจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิติเตปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานะลภันตเตปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตสิบสี่ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลติงตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลมิกาทานะปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิ คามาจะอิสลาสปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวะลังปัจจิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธราจะ ปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะเอมหารักขตตุสัมสัมโทมสัมธัมโมสัมเพปีธัมจะ ธัมมาจาริโน วุชิงสัมปานุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสุตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตาลาชัง นิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปาชังรักขันตุสัพพทา สิบห้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขาอายปัตตาจะนิพายาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพ สัพเพปีปานิโนเหตวาตาวตาจะ อัมเอหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีสังรักขันตุสัพพาทาภวานาพิริตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจจากานันจายังพลังอรัน อรหันตานันจะเตชะนารัก ขังพันธามิสัพพโส สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพานุภานุภาเวนาสติโหนตุนิรันตาลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตาลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนาสุติโหนตุนิรันตาลังด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวด สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโน อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ